วันนี้นะครับแอดมินปคลและ F W หรือ F1 นะครับ มาดูหนังรอบสื่อปฐมทัศน์ ประเทศไทยเรื่อง The Mauritanian นะครับ เราจะไลฟ์นี้ ช่วย 10 นาทีพอปะหรือว่ากี่นาที
ประมาณนั้น
หรือว่าสั้นไปไหมหรือว่า
ได้ ไม่ก็ตามนั้นแหละ
โอเค10 นาทีนะครับ ที่เราจะพูดถึงความเห็นหนังเรื่องนี้กัน เริ่มต้นที่คุณ แอดมินปคลก่อน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ The Mauritanian
อืม
พูดมาได้เลย ต้องขยับเอาเก้าอี้มาได้เพราะเดี๋ยวเสียงมันจะไม่ถึง งั้น โอเคมาพูดใกล้ใหม่ได้เลย
อ่า
โดยส่วนตัวเป็นยังไงบ้าง
ก็คือถือว่าก็คือเราก็แบบ ชอบกับหนังอยู่นะกับความ เข้มข้นของมันกับแบบ ประเด็นต่างๆ จริงๆแล้วไอ้ประเด็นเรื่องแบบ มัน
จัดก่อน เด็กอันนี้ดีกว่า
อืม
อ่ะโอเค ประเด็นต่างๆ
เออโอเคเกี่ยวกับไอ้ประเด็นเรื่องแบบบันทึกในเรื่องเนี่ยจริงๆมันก็
บันทึกกัวตานาโมเป็นคุกหนึ่งก็คือหนังเดี๋ยวก่อนท้าความก่อนเควินแมคโดนัลล์เนี่ยเขาเป็นผู้กำกับที่สไตล์งานของเขาเขาชอบทำสารคดีเขาชอบทำหนังสร้างจากเรื่องจริงอย่าง
ใช่ ก็คือทำการเมือง ใช
The Last King of Scotland ที่
่
Forest Whitaker เล่นก็ได้ชิงออสการ์แล้วก็บิลลี่สารคดี
อืม ใช่ อืม
ที่เข้าที่เฮาซันรู้
อืมอืมอืม
เขาคือผู้กำกับหนังนี้แล้วพอมาเรื่องนี้เขาก็
ใช่
มีประเด็นที่ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งเดี๋ยวก่อนรีวิวขอ
ก็คือบันทึกก็อันเนี้ยแหละ
เราขอเท้าความให้คุณผู้ฟังไลฟ์ก่อนเขาไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งที่นักโทษที่ถูกจองจำในคุกกัวตานาโม14ปี
ใช่ อืม
ออกมาแล้วเขียนหนังสือเล่มนี้กัวตานาโมไดอารี่เราก็เลย bestseller ขายดีมากมีพิมพ์หลายภาษาตอนจบก็จะมีอยู่ในเรื่องด้วยก็ผู้กำกับแกเห็นเลยเลยจะมาสร้างเป็นหนังเรื่องนี้อ่ะฮะ
อืมอืม อืมอืม
ก็ดัดแปลงมาจากหนังสือก็คือบุคคลอะไรหลายอย่างมีตัวตนจริงหมดเลยสร้างจากเหตุการณ์จริงอ่ะอันนี้เป็นข้อมูลแค่นี้พออ่ะที่เหลือรีวิวละสั้นความเห็นนะฮะ
อืมอืม อืมอืม จริงๆคือเรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ มันแบบพอดูดูไปนะไอเรื่อง fact ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่แบบ เออ เห็นได้จากในข่าวจากอะไรต่างๆแต่ว่าคือเหมือนแบบพอ ไอตัวเรื่องหนังเรื่องเนี้ยพอมันแบบพอมันจะ แนวทางของเขาหรือสิ่งที่เขาต้องการที่จะเล่ามันเหมือนแบบเขา base มาจากแบบมุมมองของมนุษย์คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่ตกอยู่ในสภาวะนั้นแล้วก็คือแบบ บันทึกเรื่องราวตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็พูด ถึงแบบสิ่งที่ ไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาหรือเอาจริงๆคือมันเหมือนแบบพอเราได้ดูมันเหมือนกับการได้อ่านบันทึก
อืม
ของเขาเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ของแบบการเป็น victim ของ
เออการเป็นเหยื่อที่ตอนจบที่บอก FBI กับไอ้นี่ก็ไม่ยอมมารับผิดชอบก็เลยเงียบเลยใช่ไหมมันเป็นแบบโอ้
อืม ไม่แต่สุดท้ายเขาก็คือทางฝ่ายสหรัฐก็คือออกมาขอโทษเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อ๋อเหรอ อืม
ก็ประมาณนั้นแล้วคือมันก็เหมือนแบบในจุดหนึ่งคือ มันก็ เหมือนหนังเรื่องนี้ก็คือ มีความเชิดชูความเป็นมนุษย์ตรงนั้นอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ประเด็นที่อะไรของหนัง
ใช่ซึ่งเราก็ ในเชิงแบบในการเล่าหรือแบบตัวคอนเทนต์ของมันคือ มันก็ มีความหนักอยู่เหมือนกันแหละอะไรเงี้ยที่แต่ว่า
ประเด็นเออ
ใช่แต่ว่าคือรู้สึกว่าเฮ้ยมันในขณะดูแล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบ มัน พอใครไปแบบโอเครับรู้ กับเรื่องตรงนี้อะไรเงี้ยมันสามารถแบบ เห็นถึงแบบกระบวนการตรงนี้ที่มันโหดร้ายได้อะไรเงี้ย
มันดูแล้ว
จริงๆแล้ว
อ่ะซันพูดก่อน
มัน compare ให้เราเห็นถึงแบบกระบวนการที่มันสะท้อนภาพแบบ สังคมอื่นๆเหมือนกัน
อืมเนี่ยมันรีเนี่ยกำลังจะพูดประเด็นที่ว่า
อะไร
remind ถึงประเทศไทยเราได้เพราะตอนเนี้ยความเป็นคนคุกมันกำลังมาแรงอย่างเพราะว่าแพทที่เพิ่งออกมาหรือสรยุทธ์อะไรเงี้ยมันก็จะมีคนไทยที่อยู่
อืม อืมอืม
ที่กำลังเป็นกระแสคือหนังเรื่องเนี้ยน่าจะได้กระแสตรงที่ว่ามันมีข่าวที่เรารับรู้เกี่ยวกับคุกไงอย่างเพนกวินหรืออย่างลุงหรือคนอื่นๆอะไรเงี้ยที่เขาอดอาหารอดข้าวกันในคุกหรือแบบเรื่องอะไรมันมีประเด็นเกี่ยวกับคุกอยู่แค่นั้นแหละที่บอกว่าตอนนี้ช่วงนี้ข่าวที่คนไทยได้
อืม ไม่คือเรากำลังมองว่ามัน <coughs> คือประเด็นเกี่ยวกับแบบ
ที่เป็นข่าวอยู่ อืม
กระบวนการน่ะคือมันสำคัญไงว่าเออ
กระบวนการ
มันไม่ได้พูดถึงว่าเฮ้ย อะไรคือผิดกับถูกอย่างเดียวแต่คือมันกำลังพูดถึงว่า ความถูกต้องกระบวนการของความถูกต้องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยในการที่มันถูกนำมาใช้อะไรเงี้ยแล้วคือแบบอย่างอเมริกาผู้ที่สารนาความ เรื่องของแบบ การใช้กฎหมายหรืออะไรต่างๆอะไรแบบเนี้ยซึ่ง เออ มันเลยทำให้หนังเรื่องนี้มันแบบสะท้อนภาพตรงนั้นออกมาอะไรอย่างเงี้ยที่ มันมีความ บิดเบี้ยวมันมีความย้อนแย้งแล้วก็มันก็มีแบบ ผู้ที่ ตกเป็นเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่แค่คนคนนี้ไงแล้วแต่เรากลับรับรู้ว่าเฮ้ย
อืม เพราะอย่าง
เหยื่อของในกรณีนี้ใน
อืม อืม
ที่มันเกิดขึ้นมันมีเป็นหลายร้อยชีวิตอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องถูกจองจำโดยที่บางทีมันเออ
อืม
เราไอ้ข้อมูลพวกนี้เราต่างแบบ ไม่รับรู้มาก่อนถ้าเกิดมันไม่มีการ leak ออกมาอะไรแบบเนี้ยเออ
แล้วเราโชคดีตรงที่ตัวเอกได้ทนายอันนี้พูดถึงในเหตุการณ์จริงด้วยนะเราเห็นว่ามีทนายที่คอยช่วยเหลือตลอดอะไรเงี้ยแล้วตอนจบที่มันขึ้นว่าทนายก็ยังคงช่วยเหลือหนึ่งในสี่จะเป็นคนคุกในกัวตานาโมก็เป็นที่ยืนหยัดที่จะต่อสู้ช่วยนักโทษอะไรอย่างเงี้ยไงซัน
อ่า อืม อ่า
โชคดีเจอทนายแล้วแบบความเป็นทนายมันก็ช่วยอะไรได้หลายอย่างเลยนะซันช่วยพูดถึงบทโจดี้ฟอสเตอร์ในหนังเรื่องนี้หน่อย
อืม ก็จริงๆเรารู้สึกว่า
เพราะว่าเธอคว้ารางวัลออสการ์ลูกโลกทองคำเอ้ยโทษไม่ใช่รางวัล
<chuckles>
คว้ารางวัลลูกโลกทองคำปีล่าสุดมาด้วยจากการแสดงเรื่องนี้ซันเป็นไงบ้าง
อืมอืมอ่าฮะ เออจริงๆเราต้องบอกเราเป็นคนที่ชอบแบบการแสดงของโจดี้ฟอสเตอร์มากๆนะหมายถึง
character อืม
ตั้งแต่แบบสมัยก่อนที่แบบเออดูเขาแสดงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่
อืม
เล่น ได้รู้สึกมี charisma ในจออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแล้วเหมือนช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็
อืม
ค่อนข้างหายไปจากจอพอสมควรหรือแบบไปรับบทหนังอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าคือ เออ ก็คือคงเป็นเรื่องเนี้ยที่เหมือนเขาก็คือกลับมาแล้วก็โอเคมีรัศมีมีบารมี
อืม อืม
ในเฟรมมากขึ้นแล้วการแสดงของเขาก็ยังแบบเออสามารถ
อ่า
ตรึงได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้ว ซัน ถ้าจะพูดถึงนักแสดงคนอื่นคือโอเค ต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนว่าเรื่องนี้ทีมนักแสดงชุดใหญ่มากเชลินวูดลีย์เบเนดิกคัมเบอร์แบทเซคารีลีวายที่เป็นพระเอกชาแซมที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะ
อืม อ่า
แล้วก็ประมาณนี้โจดี้ฟอสเตอร์ คนอื่นๆในแล้วก็ทาฮาราฮิมพระเอกนอกจากโจดี้ฟอสเตอร์แล้วมีอยากจะ
อืมอืม
mention นักแสดงคนไหนไหมกับบทบาทที่ได้รับเรื่องนี้ที่อยากจะพูดถึงเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงการแสดงหรือบท character อะไรเงี้ยในที่เราพูดชื่อทีมนักแสดงชุดใหญ่
อืม คือเราก็รู้สึกว่าทุกคนก็ทำหน้าที่ได้โอเค
เออ อืม
ในสัดส่วนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ว่าจะโจดี้ฟอสเตอร์หรือแบบ
อืม อืม
ตัวพระเอกอะไรอย่างเงี้ยใช่อืมก็
อืมทาฮาราฮิม
สามารถเออ บอกเล่าหรือ
อืม เราชอบซีนไคลแม็กที่มันเราซึ้งอะไรที่มันอยู่ในศาลน่ะ
ตรงนั้นออกมาได้ อืม
แล้วมันแบบน้ำตาร้องไห้แล้วมันพูดถึงมันพูดดีนะคำพูดอะตันแต่ที่มันก่อนจะจบอะแล้วที่มันอยู่ในศาลอะไรเงี้ย
อืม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  คือเรารู้สึกว่าการที่เขา
คือสาว กว่าจะมาถึงจุดเนี้ย
เขา เรียกว่าอะไรล่ะแบบ แสดงให้เรารู้สึกถึงความแบบ เอาแน่เอานอนกับ มันเล่นกับความรู้สึกของคนดูเหมือนกันว่าแบบตกลงว่าแกทำหรือแกไม่ทำแกทำหรือแกไม่ทำซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเขาสามารถแสดงแล้ว
อ๋อ อืม
contain ไอ้ความ เอ่อ เดาตรงนี้ไว้ได้อะไรเงี้ย
อืม ทีนี้เนี่ย ตอนจบเนี่ยนะ อ๋อ
อ่า
ไม่เห็นหน้าหน้าตอนจบเนี่ยเราอยากรู้ว่าบทสรุปแล้วเนี่ยจะมีภาคต่อไหมคิดว่า เราอยากรู้คิดว่าถ้าจบอย่างเงี้ยจะมีภาคต่อไหม
คือมันจะต้องมีภาคต่ออีกเหรอ
ไม่ถามหน่อยคิดว่าอยากจะมี The Mauritanian 2ไหม
No
ไม่นะจบแล้วนะแต่หนังเรื่องนี้ซันทำไมมัน
มีความขายขำนะ
เออ <laughs> ไม่เราพูดถึงความเดี๋ยวก่อนนะสรุปนะมันไปไม่ถึงออสการ์มาได้แค่
อืม
Golden Globe ซัน
อืมอืม
อย่างเงี้ยมันจะมีคือแต่ในปี พอประกาศรายชื่อเข้าชิงออสการ์มันก็จะมี
อืม
แต่ทุกปีก็จะมีว่าหนังที่พลาดการเข้าชิงที่แบบมีแววแต่ว่ามันก็จะมี list หนังอันเนี้ยเป็นอยู่ใน
อืมอืม
list เบอร์ต้นๆเลยที่พลาดออสการ์ซัน
อืมอืม
ที่ออสการ์มันไม่เหลียวแลอะไรเงี้ย
คือรู้สึกว่ามันมี
อืม
potential นะเอาจริงๆเรารู้สึกว่าเราชอบหนังเรื่องนี้มากกว่าไอ้เรื่อง
อืม อืมอืม
หนังของไอ้หนังการเมืองเหมือนกันนะไอ้อะไรนะชิคาโกเลยนะ
The Trial of Chicago 7
Yes
ซันดู Trial แล้วเหรอ
อืม
ไอรอนซอกินนะหาดูจากไหนอ่ะ
ใช่ เอาใน Netflix ไง
อ๋อเราไม่ได้เป็น member แต่ในบิตน่าจะมีใช่ไหมพวกโหลดบิตมาสเตอร์อะไรพวกเนี้ย
Yeah อืม
เพราะว่าเราอะไม่มี member Netflix แล้ว
อ่า
Trial เป็นยังไงถ้าเทียบกับเรื่องนี้มันการเมืองเหมือนกันใช่ไหม
คือเรารู้สึกว่ามันมีความประดักประเดิกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าคือสำหรับเรื่องนี้เรารู้สึกว่า อาจจะเป็นเรื่องรสนิยมนะเรารู้สึกว่าเราชอบเรื่องนี้มากกว่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไอประเด็นต่างๆมันดูมีความ เล่นกับความไดเลม่าพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
เราไอพูดถึงความฮาเนี่ย เหมือนกับว่ามันก็มีฮาเป็นระยะมันก็ไม่ได้เครียดอย่างที่คิดมันก็แบบมีความแบบมีมุกอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ซันอาจจะไม่ขำคนแต่คนดูส่วนใหญ่มาดูรอบสื่ออย่างเงี้ยมันจะมีแบบพอมุกอะไรเงี้ยมันก็อุปทานหมู่มันก็จะหาแต่มันก็คือแบบว่าเครียด
อืม
dark เขาเรียกนะดูหนักน้อยกว่าที่คิดอ่ะ อันนี้ในความเห็นเรานะแต่ไม่รู้ซันนะแล้วก็ไอความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันก็ดูแบบว่ามีความน่าติดตามอ่ะ
อืม อืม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  อืม
ไม่คือคนมาดูจะ enjoy แล้วไม่หลับแน่นอน
อืมอืมอืม
แล้วเราก็จะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าหนังเรื่องนี้นะมันสามารถพิสูจน์ให้เราเห็นว่า เราชวนให้เรานึกถึงเกี่ยวกับชีวิตคนในคุกไม่รู้จันดูจะนึกถึงสภาพแวดล้อมบริบทประเทศไทยช่วงนี้หรือเปล่านะแต่เรารู้สึกมันสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับได้เห็นวิถีชีวิตคนในคุกอะไรเงี้ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้คุกมันกำลังมีอยู่ในกระแสข่าวนิดหน่อยอะไรเงี้ยคนคุกออกมาหรือคนติดคุกอะไรเงี้ยมันก็เลยเข้าพอดีซันดูแล้วมี
อ่า อ่า อืม
remind เกี่ยวกับคุกหรือเหตุการณ์ในบ้านเราบ้างไหม
อ้าวเราว่ามันค่อนข้างชัดเจนมากๆอยู่แล้วล่ะอะไรต่างๆหรือแบบ
หรือไม่ได้คิดเลยอยากรู้ เออเออ
การที่รัฐใช้อำนาจในการ
อืม ประเด็นนี้น่าสนใจ
ควบคุมหร
เอือเออเออ
อแบบ เราไม่สามารถตรวจสอบได้กับกระบวนการตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วในเหตุการณ์ตั้งแต่หลังแบบ 9/11 น่ะคืออเมริกาก็ใช้อำนาจ
อืม
ในการแทรกแซงอะไรหลายๆอย่างรวมถึงแบบ
อืม
กฎหมายด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนแบบ
อืม
พอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีการลึกมีการแบบ ตีแผ่มีการ สาวไส้ถึง ตั้งคำถามเกี่ยวกับแบบ กระบวนการยุติธรรมหรือตัวกฎหมายเอง ที่แบบมันมีการแบบเช็คบิลเกิดขึ้นนะหรือมาตรวจสอบ ไอการใช้กฎหมายตรงนั้นของรัฐบาลที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง นั่นแหละเราก็
มันก็โยงเกี่ยวกับการเมืองสหรัฐอเมริกาอะไรเงี้ย
มันเป็นการเมืองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช
มันการเมืองสหรัฐอเมริกาเลย่
อืม
กัวตานาโมเป็นเหตุการณ์ที่แบบจะทำให้เราแบบ
แล้วในเหตุการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้เห็นว่าแบบ ไอตัวคดีเนี่ยมันมีความยืดเยื้อไปถึง14ปี14 ปีที่ว่านั่นคือมันเป็นการแบบ
นานมากเลยนะ ไม่ลิดรอนอิสรภาพของคนน่ะต้องอยู่ในคุกอ่ะ
อืม อืม
เอออ่ะอาจารย์พูดก่อน
อ่ะแล้วมันก็คือเหมือนแบบอย่างที่เราบอกไปว่ามันแบบ มัน take time แบบ14ปี เป็นช่วงเวลาที่แบบ ข้ามยุคสมัยแบบจากแบบบุชมา
เปลี่ยนประธานาธิบดีเออ
ใช่ คนละสมัยเป็นแบบโอบามาก็คือกรณีนี้ก็คือยังไม่จบอะไรอย่างเงี้ย มันยาวมากอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบก็นั่นแหละอันนี้คือมันทำให้เราเห็นถึงแบบ ไอ้รอยต่อที่มันมีช่องว่างของแบบเรื่องของกฎหมายเรื่องของการสู้คดีสำหรับแบบสุดท้ายแล้วก็คือเราก็เห็นแบบกรณีของแบบ เนี่ย ตัวละคร ไม่ใช่คนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเขาก็แบบ ออกมาได้รับอิสรภาพในท้ายที่สุด
สุดท้าย ไม่ แต่เหมือนกับว่าก่อน14มันมี7ปีก่อนแล้วก็พออะไรชนะอย่างไม่ได้เป็นทางการแล้วมันก็ต้องอยู่อีก7ปี เห็นไหมตอนใกล้จบเออ
อ่า ไม่คือเขา ก็คือ
ต้องต่อสู้ต่ออีก 7ปี
ทั้ง process มันอยู่ที่14 ปีใช่
14 ปี
อืม
ซึ่งถือว่านานมากขนาดสรยุทธ์อยู่ปีกว่าออกมายังคุกแหลกเลยเราเห็นข่าวอยู่บอกว่าโอ้โหมันเคยอยู่ที่แบบต้องทำอะไรซ้ำๆอยู่ในที่แคบนะมันต้องมี
อ่า อ่าอ่า อืม
แรงถ้าสมมุติเราเอาเป็นคนอยู่ในคุกแล้วเราเข้าไปนะสมมติถ้าเป็นเราเราออกมารู้สึกว่าแบบมันจะต้องปรับตัวลำบากมากเลยเออแต่สุดท้ายมันหนังนี้ก็ดีจะได้เห็น
อืม อืมอืม
footage ของคนจริงๆอยู่ในตอนท้ายเรื่องอะไรเงี้ยผู้กำกับก็ใส่ก็มาเห็นแล้วก็หนังสือก็ถูกแปลเป็นภาษาแล้วก็เหมือนเห็นแว็บหนึ่งตอน
อืมอืมอ่า
footage จริงหนังสือมันเหมือนกับถูกเบลอร์หรือเซ็นเซอร์อะไรมัน
อืม อ่าอ่า
บางข้อความที่เขียนเหมือนเขาไม่ให้อ่านเป็นความลับอะไรเงี้ยเนาะมันเรื่องเป็นเรื่องเซน
ไม่ตรงนั้นคือน่าจะเป็นเรื่องของการแบบก็ใช่คือ
เซน
เขาอาจจะอ้างอิงมาจากตัวของจริงแต่มันก็มีการแบบ
มันตีแผ่ความจริง sensitive
ดีไซน์ตัวปกอะไรต่างๆให้มันดูกลายเป็นแบบ
เออเออเออ มันมีเซ็นเซอร์กันมันคงไม่เห็นมันคงไอคนเขียนมันคงเขียน
เข้ากับธีมอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเป็นบันทึกของเขาไง
เออมันคงเขียนแบบเรื่องจริงกระบวนการยุติธรรมหรืออะไรบางอย่างบางประเท่ศที่ตีพิมพ์เขาอาจจะแบบเซ็นเซอร์คำ
เออ ใช มันมีการ อืมอืม
ก็โดยรวม 14 นาทีแล้วแต่ต้องปิดละ
อืม
เป็นยังไงบ้างสรุปโดยภาพรวมจะเชียร์หรือไม่ใช่เชียร์จะแนะนำคนให้มาดูเรื่องนี้อย่างไรเหมาะสำหรับใคร
อืม อืมอืม
ใน Mauritanian นี้
ก็คือเรารู้สึกว่าโอเคมันเป็นหนังที่ดีนะน่าสนใจนะแล้วก็มันมีความร่วมสมัยที่เราสามารถที่จะแบบ
เออ
เออไปสามารถที่จะ
enjoy ได้ตามติดตามได้
relate ได้
มีข้อมูล
ใช
เหมื
่
อนกับว่าแม้งอย่างเงี้ยถ้าคนดูจะต้องที่ซันบอกเราเสมอว่าต้องรู้ข้อมูลอะไรแต่อันเนี้ยมันก็ยัง
อืม อ่า
relate ได้ง่ายกว่าแม้งหน่อยหนึ่งมันยังมันเป็นพวกเหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองอะไรอย่างงี้
ใช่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 อะไรอย่างเงี้ย อืม อืม
เกี่ยวกับกัวตานาโมอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วก็คือประเด็นนี้มันค่อนข้างดังมากๆอยู่ละ เออ อืมอืมอืม
โดยรวมก็เต็ม10ให้
เราให้7 ครึ่ง
7.5โอเคถ้าเทียบกับหนังเรื่อง
อืม
The Nightingale เรื่องไหนสนุกกว่า
มันคนละแนวนะแต่เอาจริงๆแล้วมันก็
แต่ว่าชอบเรื่องไหนมากกว่าไหม
เราว่ามันก็มันคนละ
แต่โอเคแต่ว่าถ้าเทียบกับแนวเดียวกันอย่าง
แนวทาง
Trial of Chicago 7
เรื่องนั้นเราให้เรื่อง
เรื่องนี้เลย
นี้มากกว่าเรารู้สึกว่าเรา enjoy กว่า
สั้นๆก่อนจะจบ Trial เนี่ย แอบพูดถึง Trial นิดนึงสั้นโดยภาพรวมเป็นยังไงมันเป็นหนังขึ้นโรงขึ้นศาลใช่ไหมเราเห็นจากตัวอย่าง
อืม มันก็พูดถึง
ดี มันดีไหม
การประท้วง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยของแบบกลุ่มนักศึกษาแล้วก็มีการขึ้นลงขึ้นศาลตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า
อืม เออ
วิธีการเล่าของมัน
แอรอนซอร์กินกำกับจากนักเขียนบท Social Network
เออคือรู้สึกว่าอารอนซอร์กินเป็นคนที่เขียน
เออ
dialogue เก่งแต่เขาเป็นคนที่กำกับยังไม่เก่ง
อืม อืม
ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นนะมันเหมือนแบบคุณดูซีรีส์ Newsroom แล้วรู้สึกว่าเออ เขาจะแบบ เหมือนเปิดมาอย่างเปรี้ยงๆอ่ะแล้วก็คือแบบ
อืม
เออ ทำได้ตอนหนึ่งแล้วตอนอื่นๆก็จะ drop
<laughs> drop ลง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เออเออประมาณนั้น
อ๋อเหรออุ้ยแต่รวมดาราแล้วเชลชิคาโก้
คือมันเป็น
รามี่มาเลกมีเอาเยอะเพียบเลยอ่ะ
อ่า
ซาชาบารอนโคเอน
คือ ก็นั่นแหละคือรู้สึกว่าไอ้อย่างซาชาเขาโดดเด่นเขาอืมอะไรอย่างเงี้ย
อืม เด่นในเรื่องนี้
ซึ่งก็ดีอะไรเงี้ยอืม
สั้น แล้วเกี่ยวกับขึ้นโรงขึ้นศาลไม่ใช่เกี่ยวกับเกี่ยวกับการเมืองมันจะมีหนังเรื่องนึงของ
อืม
Warner ที่พี่ลี่เขาจะจำหน่ายคือ Judas and the Black Messiah
แต่หนัง เรื่องนี้มันก็ไม่ได้แบบ courtroom drama ขนาดนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ หมายถึง Mauritanian ก็ไม่ได้ดราม่านะแต่ว่า
ใช่
Judas เนี่ยซันได้ดูโหลดบิดมาดูก่อนยัง
อืม อย่าง
Master หรือ Netflix ยังไม่มีเนาะอ๋อไม่ใช่โทษมันต้อง HBO Max
อืม
เพราะว่ามันหนังของ Warner
จริงๆแล้ว ก็คือมันบิดมันมาแล้วล่ะแต่ว่าก็คือนี่ก็ยังไม่ได้ดู
HBO Go เดี๋ยวมันกำลังจะเข้าลง อ๋อเหรอ เข้า 22 เมษายน
ก็ไปดูตรงนั้นดีกว่า
ก็เดี๋ยวรอดู Judas and the Black Messiah เพราะว่าเรื่องนี้
อืม
พระเอก Get Out เล่นกับ Lakeith Stanfield แล้วก็ได้ชิงออสการ์6สาขา
อืมฮะ
เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับการเมืองเหมือนกันเลย สมาชิก Black Panther ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันช่วงนี้หนังการเมืองกำลังมานะครับเดี๋ยวเราติดตามดูนี้ขอจบความเห็นถึงหนัง
อืม
Mauritanian เพียงเท่านี้ก็มีโอกาสอย่าลืมดูกันนะครับหนังเข้าฉายพฤหัสนี้มั้ง โอเคครับขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับมีอะไรความเห็นอยากจะแชร์ถึงหนังเรื่องนี้หรือเรื่องอื่นยังไงก็ฝากในคอมเมนต์ได้เราจะมาตอบนะครับหรือว่า แชร์มาทางสดๆไลฟ์กันตอนนี้ได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ วันนี้แอดมินปคลขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับมีโอกาสเจอกันหลังรอบสื่อเรื่องใหม่นะครับว่าเมื่อหลายคืนก่อนเราคุยเรื่องไนติงเกลกันไปไล่ดูในวิดีโอย้อนหลังได้นะครับเลื่อนลงไปข้างล่าง นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ